มันหลอกเฉย
กินหมดแล้วยังไงเหรอ หมดแล้วเนี่ย
ๆโอ้ มามาดูมาดู
โอ้โห
อ่ะชูชู
อะไร ถือมาแล้ว
กินหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเฮ้ยพี่พี่อันนี้ซ่อมแหนม อ่ะครบอ่ะ โอ้ โอ้ ครบอ่ะ
เกินด้วย
เกินด้วย คือลองลองอ่ะ
อะไร
ลองเล็ก
อะไร
ครบ
อะไร
เนี่ย
เด็กที่โม มี
เนี่ยเนี่ย
มีเด็กที่โมเออเนี่ยทำทุกอย่าง
มีสิใช่ไหมสิลองนะเนี่ย
โอ้ ดูมันดิ
แล้วเร็วลีลาลีลา
จะถ่ายรูปเหรอ
อะไรนะ
ไม่เอา
อะไรนะ
เอาปิดหน้าไว้เอาปิดหน้าไว้ เอาปิดหน้าไว้ทุกคน โอ้โหไปเลย กูน่าจะแบบ
ได้ไปได้ไปได้
มันโหดจังวะ
เกลียดอ๋อ
เอาแบบแบบกล้วยอย่างงี้กล้วย
อม
โอ้โห เดี๋ยว
ทำไมมันร้ายอะไรกว่านั้น
มาพี่ทำให้นี่เหมือนแบบเห็ดเอ้ยเหมือนแบบตัวอะไรเกาเก็บเกาอะไร
เซเว่น งั้นไปเซเว่น
ปั่นจักรยานไปซื้อ
ว่าละ
ใส่ละ
หมดแล้ว
ใส่ร้ายอ่ะ เซเว่นดูใบดูใบเสร็จดูใบเสร็จ
เนี่ยกินได้หมดเลย เนี่ย
ดูใบเสร็จ
นี่ผมใหญ่นะ ผมใหญ่เนี่ย
ของเราผมใหญ่
ผมใหญ่เนี่ย
เกลียดอ่ะ
ที่นอนอะไรเนี่ยล่ะ
เซ็นเซอร์ให้ด้วยนะ
ทำเบอร์ด้วยนะเบอร์เบอร์ มีตรงแหนก็
นะ
สามนาที
โอ้ยดูมัน โอ้ยอร่อย
น่ารักขายเก่ง แล้วเมื่อกี้ลูกบอกว่าตัดผมอย่างนี้ไม่ดีหรอ
ตกมก ตกมก
แลกกันแลกกัน
น่ารัก
ชอบ
อยากฟาดคอมากเดี๋ยว คนตีน
น่ารักอะเมื่อวานอะมอมแมมมากเลย
เกลียดท่าขยับขา
ถือว่า
บาส เต้นคุกกี้เสียงท้ายหน่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เต้นแอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอจะรู้เลย
นี่ไงร้องแล้วมีคนร้องแล้วต้องเต้นเร็ว ได้
อะไรนะ
เริ่มเริ่มเริ่ม
เพลงอะไรนะ
เยอะจริงเลย
ผมจะเอากี่รอบครับผม
จะเอากี่รอบ
ห่วงว่ะ
อะไรอันนี้
ขอต้นเสียงค่ะ
เขิน ร้องได้ร้องไม่จบอ่ะ
เปิดเปิดเพลง เปิดเพลงหน่อย
หิวอ่ะ
หิวข้าวอ่ะ ไข่นะ
อะไรบอกว่า
ไม่โอ้โหนี่จะเลิกงานแล้ว เลิกงานแล้ว
เลิกแล้วกี่โมงแล้ว
ด้วยด้วย พี่ป่วย
ฮะ
พี่ไม่ได้โดดพี่ท้องเสีย
เขินเขิน
เขินเกินไป
หน้าเปลี่ยนเลยอ่ะบาส
ไม่ต้องจริงใจขนาดนั้นลูก
พี่ท้องเสีย
ครับ
ไม่ฟังเพลงเหรอไม่ฟังเพลงเหรอ เดี๋ยวมาใหม่เราร้องให้ฟังรอบใหม่ เราให้จบ
เดี๋ยวขอ
ซ้อมก่อนขอซ้อมก่อน
ฮะ
มีมี
เรียบร้อยแล้ว
ไม่ลงไงไม่ลง
ได้
ได้เดี๋ยวซ้อมเลย
ได้ดิ
ได้อะไรอยากได้อะไรบ้าง ซ้อม
มาสั่ง
เพลงไหน เพลงไหน
เร็วเร็ว
เพลงไหนทุกเพลงเลยเหรอเพลงไหนอะ เต้นด้วยเหรอ ได้ดิ
บาส เต้นยังไงวะ
โอ้โห
เคยผ่าน ที่เลวร้ายมันได้อะบาส เคยเปลี่ยน มันได้เหรอ
เออ ออเดอร์ออเดอร์ออเดอร์
เออ เออของ ของมาเยอะๆอ่ะ เอาอะไรอีก อ้วน
โอ้ไม่ไหวแล้ว เมื่อกี้ก็กินไม่หยุดเลยนะเมื่อกี้
โอ้มากเลย ทำไมต้องไปยืนแอบเสางั้นอ่ะ
เหมือนอะไร
อ้วนจะได้ผอม
เหมือนแพนด้าเกาะกอไผ่
ไหนว่าจะไปวะ
ใจเย็นสิ
อ้าว
ไหม
เบาๆรอบหน้าเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังใหม่อีกรอบ
ได้
เชื่อมันเลย
สั่งเก่ง
สั่งเป็นอาหารตามสั่ง
สั่งเก่ง
โอ้ย
สั่งเป็นอาหารตามสั่งเลย
อย่าบอกนะว่าเดินมาฟัง
เดี๋ยวซ้อมร้องเพลงเสร็จยัง
ร้องเพลงเหรอ ร้องเพลงเหรออ่ะมามา กวนตีน
ต้องร้องกันเหรอ
อืม กวนตีนเนี่ยเห็นไหมเขาพูดคำนี้จริงๆ ฮะ โห
อะไรเหรอ
อะไร
อะไรที่เลวร้าย เคยเปลี่ยน ให้ใครตั้งมากมาย จะทุ่มเทเท่าไหร ไม่ได้เลยหัวใจ ต้องเก็บความรู้สึกนี้ไว้คนเดียว วันผ่าน จนเริ่มไม่แน่ใจ มีไหม ที่แค่ใครที่รักจริง หรือต้องเจ็บอีกเท่าไหร แค่ไหน แค่ไหนจึงได้เจอ แต่พอได้ยินเสียงเธอ บอกความรู้สึกให้ฟัง ใจของฉันมันก็สั่นบอกกับฉันว่าเธอคือค นนั้น และตัวฉันเองก็ได้รู้ว่าความรักที่หาอยู่ ที่ฉันคอยตามหาอยู่ อยู่ไม่ไกล
งั้นเดี๋ยวมาฟังใหม่
ไม่บอกว่ายาก เด็กมันร้าย
เด็กมันร้าย
เด็กมันร้ายเด็กมันร้าย เด็กมันร้าย
ฉางเกอร์ เออ
不记得词了。
โอ้โห弱，我很弱。 เออ ลองได้อยู่แล้ว
มันอยู่ในใจอยู่ในใจ ไม่ได้อ่านเลย
เอ๋ ปลื้มนะเนี่ย
เขิน
ปลื้มนะเนี่ย
เขินไหม ไอ้ที่เอาใหญ่
แล้ววันที่สิบจะเป๊ะกว่านี้
โอ้โห
โอ้ย
เสาเสา
จริง
วันที่หกกี่โมง ยังไม่รู้อีก
อย่างนี้ต้องท่าออกแล้วก็อะไรออก อยู่บอกว่าอย่างนี้ต้องพี่บอกว่าต้องลาออก
ป๊าจะไปถึง กี่โมงกี่โมงรู้ยัง
กี่โมงยัง ไม่รู้ถามอะไรไม่รู้
กี่โมงรู้เลยค่ะ
รอพี่โอ อีกเยอะไหมอีกกี่ฉากอะ ไม่รู้ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้จะถามดีกว่า
อ๋อไม่ถามไม่ถามโอเคโอเค
วันนี้ปิดกล้องหรือเปล่า วันนี้ปิดกล้องไหม วันนี้ปิดกล้องหรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
วันนี้ปิดกล้อง
วันนี้ปิดกล้องมันรู้เปล่า
แสดงเป็นใครนะ
มาทำอะไรอยู่ปิดกล้อง
มาแสดงเป็นใครนะ ไม่รู้ไม่รู้เลยเลย
ในในในเรื่องชื่ออะไร
สงสัยสงสัย
ลืมเนื้อเพลงตัวเอง
ทำไมต้องมีลอลิงสามตัวเนี่ย
เกลียดท่าเนี้ย
แวว
เกลียดไม่
แบบ
เกลียดท่าจะยากกูหรือไง
ลุกไปกินอ่ะ
ไม่ไม่ชอบชอบอย่างเงี้ยแดดร้อนจริงๆ
เอาแดดร้อนให้ดูหน่อยเร็ว
แดดร้อนจริง
คิด character เองวะ
โอ้ย
เล่นตัวเองมาก
เล่นเป็นตัวเอง
เล่นตัวเองมากอ่ะใส่ชั้นแล้ว
ตอนตอนเตะบอลนี่เล่น
น่ารักอ่ะ
ไป อ๋อโอเค
เข้ามานั่งใกล้
มานี่เร็วบาส
ๆฟ้าฟ้าฟ้า
บาส
ขยับ
ไกลไป โอ้โห
อ่า โอ้ย
น่ารักจ้ะ
อ่า
เอ็นดู
ฟ้าฟ้าฟ้าอยากได้น้องหมู อยากมี
อะไรนะ
อ๋ออ๋อนึกว่าสี่นาที
ตัดสั้น ตัดสั้นตัดสั้น
skinhead เลยไหม
ตัดสั้น ตัดสั้น ตัดสั้นเลย
skinhead เลยบาส
skinhead ตัดสั้น ตัดสั้น ตัดสั้น
ไม่เห็นในรูปเหรอ แล้ว ที่ยืนหน้าเสาธงอ่ะ
ที่ไหนอะ
รับรางวัลตอนแต่ก่อน
ตาม
วันนั้นเป็นไงท้องเสียปะ
โยดา
วายโยโตไวมากเลย ดู ดูเอ็นบอกว่าวายโยโตไวมาก
เออขนมโดนยึด โอ้ย
พี่หยกกินเองอ้วนเองพี่หยกกินเองอ้วนเองเลย เดินเดินคู่กันไม่รู้ใครเป็นฟ้าเลยอ่ะ
เกลียด
ต้นตัวใหญ่มากเลย
นั่นไงแหวกแหวกแหวก
โอ้โห
แหวก
โง่
เออ เปิดเทอมหน่อยเปิดเทอมหน่อย
เซเลมูนอ่ะ
เอากระจกไหม เอากระจกไหม
เอาผักย่นอย่าไปย่นมันสิ อย่าอย่าทำสิ
ทำไมวะ
อย่าเลิกคิ้วสิ เด็กดี
คิ้วต่ำคิ้วต่ำ
โอ้ย
อ่ะ
เข้าตา น่ารักดี
โอ้ยอ่ะ
ว่าอีก
สิบแปดสิบเก้าเอง
แก่
ก็จะไม่ได้ยินว่านางพูดอะไรบ้าง
กระจกไหม
จะลงเหรอ
เขียนให้รู้เรื่องหน่อยบาส
อะไร
เออตอนที่เขียน
เออ
เขียนอะไรอ่ะ
เปิดคอร์สสอนภาษาบาสหน่อยเร็ว
เออ
เขียนอะไรอ่ะ
เขียนอะไร เขียนไม่ได้
ปวดหัวมาก ใช้คำปวดหัวมาก
ปริศนา
เหรอ
ภาษาภาษาเบสใช่ไหม
อ๋อ
มีคนแกะได้มีคนแกะได้
ภาษาไวเบสเหรอ
ส่วนใหญ่ถูกปะ ส่วนใหญ่ถูกปะ ส่วนใหญ่ถูกปะ
มีคนแก่ได้ด้วย
โง่
มีคนแกะได้ด้วยเหรอ
แล้วอย่างอันเนี้ยอะไรสาหร่ายสาหร่ายปะ
สาหร่ายอะไรอะ
นั่งกินสาหร่ายปะ
ล่าสุดอะ
ไอเนี้ยล่าสุดอะ แล้วนั่งปะไม่นั่ง
อะไรวะกินอะไรวะ
แล้วมันมีนอน
เออวันที่สี่
อะไรวะ เออบัสติดกระดุมหน่อย
ไม่ต้องติดใครพูดเนี่ย
<laughs> มันอันนี้
โอ๊ยใครพูด
มันอุ๋ง
ทำไมต้องใส่ร้ายอะนี่นั่งอยู่
ถอดอีกถอดอีก
ป้าไม่เอาไม่เอา แก
เออแต่แกะดีกว่าแกะดีกว่า
ใครพูดเมื่อกี้ใครพูด
อย่างเงี้ยไม่เหมือน
คอมันตัน
แก
แกะคอมันตัน
มันติ่มอ่ะ
อ้วนมันไม่มีคอ
ไม่เท่อะบาส
โอ้ย
มันไม่เท่มันต้องกด
ไม่ได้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 
เฮ้ย
อ่ะอะดีอะดีก็ดีอะดี
ใครมีแว่นให้น้องบ้าง
เอาแว่นไหม
เอาแว่นเนิร์ดเนิร์ดให้หน่อย
บ้านวันที่สี่ได้เข้าหอปะ วันที่สี่ได้เข้าหอไหม
หกหกหกไม่ใช่เหรอ สี่อ๋อคอนเสิร์ต
ได้เข้าไปแสดงเวทีใหญ่ไหม
ไม่รู้
รู้สักคน
ซ้อมเยอะยัง
สองอย่างสองอย่าง
ซ้อมยัง
เอาเหรอ
ทำได้อยู่แล้ว
งั้นก็ซ้อมอยู่นี่ไง
เก่งอยู่แล้ว
ซ้อมเลย
ซ้อมเลยเร็ว ไป เอาไม่ไปไป อย่า
พี่กิฟต์ดึงหูเลย
ก็ดูมาแดก
โอ๊ย ไม่ปวดหัวเหรอลูก เอออย่า
เป็นการถ่ายรูปที่ชิลที่สุด สบายมากๆไม่ต้องอยู่
โอ๊ย โอ๊ยต้องให้พี่เขาอุ้มไหม
ขี่คอขี่คอไปเลย
โอ๊ย
ไม่ได้ ดูมัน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 
โอ้ย
สกปรกอ่ะ
ซกมก ซกมก
การแสดง
สู้ๆนะ จ้า กวนตีน
เอาอยู่ไหน
โอ้ใครๆอีบี
กวนตีน โอ้ย ตัดเสียงไปละ
นั่นนะ เราทั้งคู่อะ ยังไม่อีกยังอีกยังอีก